สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาดึกอีกแล้ว ไปโรงพยาบาลมาจ้ะ ไปโรงพยาบาลมาเนาะ หมอนัด วันมะรืนอีก นัดวันศุกร์ เป็นเคสเร่งด่วน เพราะว่าป้าลุงเป็นเยอะ คุณหมอบอกว่า ทนอยู่ได้ยังไง เป็นถึงขนาดนี้ทนอยู่ได้ยังไง แล้วปวดมากไหม บอกปวดมาก ก็ทนไง อืม ก็ทน เพราะว่า เราบอกว่าเราเป็นเราปวดหลังปวดขาก็ส่วนมากแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อ ส่วนมากก็จะมีคนพูดว่าแหม วันนึงเป็นกี่โรค อืม เป็นกี่โรค มีแต่โรคเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็ว่าว่าเป็นวันละร้อยโรคมั่งอะไรมั่ง นี่ไง เราก็เลยฝืนทนเอา กินยาแก้ปวด จนว่าทนไม่ไหวจริงๆ ถึงไปหาหมอ หมอบอก ทนอยู่ได้ยังไงอ่ะคุณป้า เป็นถึงขนาดนี้ คือกระดูกข้างหลังอะค่ะ ช่วงต่อต่อช่วงสะโพกอ่ะ มันจะประมาณเป็นอย่างนี้เนาะ ประมาณเป็นอย่างนี้ ทีนี้เสร็จแล้วช่วงนี้มันแหว่งออกไปเลยแหว่งออกไป กินเข้าไปอ่ะ หมอให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ เขาบอกป้าเป็นเยอะ ก็ยอมรับอยู่นะจ๊ะว่าเป็นเยอะเนาะ เราอะเรารู้ว่าเราเป็น คานเอาก้มโก้ก้มโก้ยเอา แต่คนที่เขาไม่ได้เป็นนะเขาไม่เชื่อ เขาก็บอกค่อยเชื่อ ว่าเราเป็น แล้วผลพวงมาจากนี่ด้วยคุณหมอบอกนี่ นี่ด้วยแล้วก็ที่ที่ตาปุ่ม ตาปุ่มเราเนาะแต่ข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายแบบ ขนาดนี้เลยตรงตะตุ่มอะนะ มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอะ เราก็ไม่ได้ให้ข้าวมันกินนะแต่มันก็โตขึ้นโตขึ้นหมอบอกว่าผลพวงออกมาตรงนี้ด้วยนะป้านะอย่างนี้ บอกว่าวันศุกร์มาพบผม เพราะว่าวันนี้ที่แรกก็ งดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนนะ งดน้ำงดอาหารไปตั้งแต่เที่ยงคืน เราก็กะให้หมอตรวจให้เรียบร้อยเนาะ ก็เพิ่งมากินข้าวเอาไปหาพยาบาล ไปยื่นแล้วก็ สอบประวัติแล้วซักประวัติเออสอบประวัติซักประวัติเสร็จแล้ว พยาบาลก็บอกว่าคุณป้าไปหาอะไร ไปหาข้าวกินเลยไปหา ไปหาข้าวหาน้ำกินเลยนะคุณป้านะยังอีกนานว่างั้น เราก็ไปเลยสิเนาะ พอไปกลับมาเสร็จแล้วได้พบแพทย์ พบคุณหมอคุณหมอผ่าตัดอ่ะ คุณหมอบอกว่าคุณป้าทานข้าวหรือยังเนี่ย บอกเพิ่งไปทานมาเมื่อกี้นี่ค่ะคุณหมอเขาบอกโอ้โหเสียดายจัง แกนั่งดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วอะนะ เพราะว่าตั้งแต่ป้าเริ่มไปหาหมอเนี่ยรู้สึกจะเอ็กซเรย์ไปแล้วสามรอบ เนาะ เอ็กซเรย์ไปแล้วสามรอบจ้ะ ที่เสร็จแล้วคุณหมอบอกไม่น่าเลย จะให้เข้าอุโมงค์ แล้วจะดูว่าจะทำยังไง จะเอาวิธีไหนดี แต่คาดดูแล้วคงไม่พ้นผ่านะ เพราะว่า เป็นถึงขนาดนี้ คุณหมอบอกปล่อยให้มันเป็นซะเยอะขนาดนี้แล้วอะนะค่อยคุยกันวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งคุณหมอบอกอย่างนี้คุยกันวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะ วันศุกร์งดน้ำงดอาหารไปอีกเอาเอา งดก็งด เดี๋ยววันศุกร์แล้ว วันนี้วันที่สิบเนาะสิบเอ็ดวันที่สิบสองเนาะสิบสองวันศุกร์เนาะเออที่สิบสอง แล้วก็ไปวันที่สิบหกอีกนะ เออยังมีอีกนัดหนึ่งวันที่สิบหก อะไรจะเกิดก็เกิดเนาะ เราก็พยายามทำใจ แล้วมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยหืม โทษเด้อต้องหาที่พิงก่อน นั่งตรงนานๆแล้วมันปวด ปวดมาก คุณหมอบอกว่า คุณป้าเนี่ยต้องเช็คระบบหมดเลยทั้งทั้งล่างเลย หมดตัว เขาบอกว่า เราปล่อยให้เป็นเยอะเอง ไอ้เราอะ เราก็อยากไปหาหมอ ให้หมอเช็คเมื่อก่อนนี้ก็ไปไปหาหมอนะ ก่อนนี้ตอนที่ไปรับยาเอ่อที่บางมูลนากอะ เราก็บอกหมอตรงเนี้ยมันมันโตโตขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร คุณหมอก็บอกว่าอุ้ย ไม่เป็นไรหรอกป้าไม่เจ็บอะไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ให้ดูตรงตะปบเนี่ย บอกเมื่อก่อนมันไม่มีนะ แล้วมันเพิ่งโตขึ้นมา เขาก็บอกแต่ว่าไม่เป็นไรกับคุณป้า มันแค่ถุงน้ำธรรมดาป้าไม่มีอะไร แล้วก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะในเมื่อหมอบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่มีอะไร พอวันนี้เจอหมอก๊อฟชุบหมอก๊อฟบอกไม่ใช่เรื่องน้อยแล้ว คือทั้งตัวต้องเข้าอุโมงค์หมดเลย เข้าอุโมงค์ ตรวจเช็ค หัวเข่าผิดรูปนะ หัวเข่าเนี่ยผิดรูป คือมันเคลื่อนออกจากกัน มันไม่ตรง มันไม่ตรงเหมือนนิ้วนี่นะ มันเคลื่อนออกไปข้างๆมันเคลื่อนออกข้างๆนะ คือมันไม่ตรงกัน เป็นทั้งสองข้างแต่ข้างซ้ายเยอะ แต่หลังนี่เป็นเยอะ คือกระดูก กระดูกอะแหว่งหายไปเลยอะ หายไปเลยอะ ที่คุยเห็นหน้าสดใสอย่างนี้ไม่ใช่ไม่คิดนะคิด คิด คิดเยอะด้วย แค่หูอีกอะ มันคันนะจ๊ะ เป็นอะไรก็ บางครั้งเราเป็นเนาะ มันเจ็บมันปวด บางครั้งเราก็อยาก คุยให้ใครสักคนหนึ่งฟังว่า เออเราปวดนะเราเป็นอย่างนี้ อยากให้คนคนหนึ่งอะรับฟังเราบ้างว่าเออ ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมันก็หายค่อยๆรักษาไป อะไรอย่างเงี้ยไม่มี มีแต่ว่า มึงเป็นวันกี่โรค วันละร้อยโรคอะไรเงี้ย คือคำให้กำลังใจเนี่ยไม่มีมีแต่คำบั่นทอน แต่คุณหมอก็มีอยู่บอกว่า ยังรักษาได้อยู่ แต่คุณหมอก็บอกว่า เสียใจตรงที่ว่า ป้าก็ผ่านหน้าคลินิกผม ผ่านหน้าร้านผมแต่คุณป้าก็น่าจะแวะโอ้โหจะแวะไงไหวอะคะ เพราะว่า แพงมากเออ ก็ตรงๆอะเนาะแพง เงินไม่หนาจริงๆก็เข้าไม่ได้อะ แค่ไปฉีดยาแล้วก็จัดยาให้มานี่ก็สองพันกว่าบาทแล้ว แต่ฝีมือคุณหมอเขาดี ใครก็มารักษาใครก็มาขึ้นกับแกหาย นี่ขนาดปวดหลังนะ ยังมานั่งสับปลาร้า ปลาร้าบอง นั่งสับปลาร้าแล้วก็แบ่งเข้าไว้ อีกอันหนึ่งก็ผัด อีกอันหนึ่งก็ดิบ ทนเอา ก็ข้างล่างมันมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งเนาะก็เอาพิงเงี้ย ทำอะไรครับ ลูกชายน้อยแม่ทำอะไร ฮะ มาหาแม่เร็วหนู แมวน้อย จริงนะคนเราเนี่ยเนาะ ต้องการกำลังใจจริงๆนะ ยามเป็นเนี่ย พูดบอกกับเราปลอบเราสักนิดนึงว่า เออน่ะมีหมอ ในเมื่อได้รักษาแล้วเดี๋ยวก็หายเป็นไรหรอกอะไรอย่างนี้นะ เราก็คงจะชื่นใจแบบ ใจชื้นขึ้นมาอีก อันนี้คำนี้ไม่ไม่เคยได้ยิน มีเมื่อกี้นี้ จะ ลงไปตักข้าวกินในครัว ลูกบ้านบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องนั่งรอนี้แหละเดี๋ยวไปตักมาให้กิน นี่ คือครั้งแรกในชีวิตนะที่เขาขันอาสา ไปตักข้าวมาให้เรากินบอกอยู่เฉยๆไปตักมาให้กิน ก็เราเป็นเยอะแล้วอะเขาก็เห็นนะ เพราะเข้าไปในห้องตรวจด้วยกันนะ คุณหมอก็ให้ดู ก็ถึงรู้ไง ขนาดเดินจะขึ้นรถแท้ๆยังถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังเลยพี่น้องเอ้ย อืม จะว่าเกี่ยวกับที่บนหลวงปู่ไว้ ก็แก้ให้แล้ว แต่ก็ยังมาเป็นหลังแต่ตรงนี้จะไปโทษก็ไม่ได้หรอกเนาะมันเป็นเอง เราก็ไม่ได้โทษหรอกนะเพียงแต่พูดถึงว่าเออเราก็แก้ให้แล้ว ปวด โอ้โอ้ย ปวด งั้นแค่นี้ก่อนนะ